ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับมาสู่ Anti Aging by หมอมานะครับและผมเป้พีระยุทธในช่วงที่2นะครับช่วงแรกนะครับกับช่วงนี้เรานำเสนอในเรื่องราวภาวะวิกฤตของวัยกลางคนนะครับเพราะว่าวัยกลางคนเนี่ยเป็นวัยที่กำลัง alert นะครับในเรื่องของที่เราจะต้องเขาเรียกว่าจะต้อง concentrate กับการทำงานนะครับจะต้องวางแผนชีวิต จะต้อง ทำหลาย ๆ อย่างนะครับให้เกิดความมั่นคงในชีวิต แล้ววัยช่วงนี้เองนะครับก็จะมีภาวะหนึ่งที่ส่งผลคือเรื่องราวของฮอร์โมนนะครับในช่วงแรกเนี่ยพี่หมอบอกไปแล้ว คุยไปแล้วในเรื่องราวภาวะฮอร์โมนตัวหนึ่งที่พร่องลงนะครับคือภาวะ ไทรอยด์แฝงนะครับหรือภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงนะครับแต่มีตัวฮอร์โมนอีก 3 ตัวที่น่าสนใจครับที่ส่งผลให้สภาวะการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับนอกเหนือจากเรื่องราวของสรีระรังคารที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ภาวะการ alert นะครับการ sharp ความสดใสหรือในเรื่องราวของการ create งานหรือความคิดนะครับมันแปรเปลี่ยนไปทำให้เราเมื่อยล้าทางจิตใจนะครับพี่หมอมาศครับ
อือฮึ
ภาวะที่ 2 และ 3 4เนี่ยมันเป็นภาวะยังไงบ้างพี่หมอที่
อ่า
อย่างวัยเป้หรือว่าวัยหลายๆคนทางบ้านเนี่ยจะต้อง
อืม
ปรับตัวให้ได้
ภาวะนี้เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับความเครียดของร่างกายและความเครียดของจิตใจนะครับในสังคมที่มีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายปัญหานู่นนี่นั่น
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้กระทบกับความรู้สึกทางจิตใจเท่านั้นแต่ส่งผลต่อร่างกายด้วยเพราะมันจะไปรบกวนฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนต่อมหมวกไตนะครับซึ่งก็คือฮอร์โมนแห่งความเครียดนั่นเองคนไข้ที่มีลักษณะของฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยคือเป็นคนที่มักจะมีความเครียดในชีวิตเยอะนะครับแล้วก็ เยอะมากจนกระทั่งร่างกายสู้ไม่ไหวก็จะส่อให้เกิดอาการต่อไปนี้ก็คือเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียขี้ร้อนวูบวูบวาบวาบนะชอบกินของหวานกินกาแฟกินน้ำตาลแล้วสดชื่นติดกาแฟนะลุกขึ้นหน้ามืดวิงเวียนเวลาลุกเปลี่ยนท่าความดันต่ำนะมึนงงหัวหน้ามืดผิวหมองคล้ำ
อืม อืม
เป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำบนใบหน้าขึ้นง่ายแพ้บ่อยอารมณ์แปรปรวนง่ายนะ
อืม อืม อืม
คนเหล่านี้เนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการที่เจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องของ การนอนดึกไม่กินข้าวเช้ากินอาหารมื้อใหญ่ๆอดอาหารนานๆนะ
อืม
กินอาหารจังฟู้ดกินอาหารแบบว่าอาหารที่ไม่ค่อยผ่านการแปรรูปเท่าไหร่นะลักษณะพฤติกรรมแบบนี้อารมณ์สปีดแตกสวิงขึ้นสวิงลง
ครับ
รับผิดชอบภาวะ งานเยอะเกินไปมีความเครียดทางจิตใจเยอะอะไรอย่างนี้นะคนพวกนี้เนี่ยอาจจะมีภาวะนี้ภาวะนี้จะส่งผลไปสู่การที่น้ำหนักค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละช้าๆช้าๆจนไม่รู้สึกตัวนะ
อืม อืม อืมอืม
อีกภาวะหนึ่งตรงไปตรงมาคืออ้วนลงพุงภาวะนี้เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการกินที่
Metabolic syndrome
ชอบกินเขาเรียก metabolic X ชอบกินแป้งกินน้ำตาลนะกินอาหารแบบว่ากินอาหารเยอะมากๆนะ
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดการดื้ออินซูลิน
อืม
แล้วจะมีลักษณะที่สำคัญต่อไปนี้ก็คือ 1 อ้วนตรงกลางของลำตัว
ครับ
2 อาจจะมีความดันเริ่มผิดปกติ ซึ่งความดันที่เราเรียกว่าความดันสูงนี่คือ
อืม
140 90 แต่ 120 80 คือปกติก็จริง แต่ว่า 130 85 เนี่ยถือว่าเข้า criteria ของภาวะนี้แล้วด้วยนะ แล้วก็รอบเอวมากกว่า 40 นิ้วในผู้ชายหรือเริ่มใกล้เคียง้นะ
โอ
ในผู้หญิง 35 นิ้วนะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดเริ่มผิดปกติเหมือนกัน คือการเป็นเบาหวานเนี่ยต้อง 125 แต่คนกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
คือต่ำกว่า 125 เนี่ย 126 เนี่ยถือว่าเบาหวาน ถ้าต่ำกว่า 125 ถือว่าปกติ
อืม
คนกลุ่มนี้อาจจะแค่ 110 ก็นับแล้วนะ คนกลุ่มนี้แปลว่าน่าจะมีภาวะของการเผาผลาญที่ไม่ดี ซึ่งเกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งดื้ออินซูลินเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารที่กิน น้ำอัดลมกินขนมกินของจุบจุบจิบจิบกินแป้งกินข้าวเยอะกิน อาหาร junk food กินอาหารผ่านการแปรรูปอาหารอะไรพวกอย่างนี้นะคนกลุ่มนี้กินแบบเป็นพฤติกรรมอย่างนี้มานานนะไขมันผิดปกตินะมีไตรกลีเซอไรด์มากกว่า 150 HDL น้อยกว่า 40 ในผู้ชายแล้วก็มากกว่า 40 ในผู้
อืม
มากกว่า 50 ในผู้หญิงนะอีกภาวะหนึ่งที่เราเจอคือมลพิษที่สะสมอยู่ในร่างกาย ไม่ว่าจะเกิดจากการกินการหายใจหรือจากเครื่องสำอาง
ครับ
หรือจากอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเข้าไปสู่ในตัวร่างกายเราได้
อ่าฮะ
แล้วเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหา
อืม
ปัจจุบันทันด่วนที่เกิดเป็นพิษของสารนั้นๆแต่เราสะสมไปเรื่อยๆอย่างช้าๆโดยที่เราไม่รู้ตัวนะร่างกายพยายามขจัดออกขจัดออกไม่ทันมันก็ไปสะสมในระบบน้ำเหลืองนะ แล้วระบบน้ำเหลืองก็จะส่งไปสู่เซลล์ไขมันเนี่ยตามนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีภาวะที่อ้วนตรงบริเวณของระบบน้ำเหลืองอย่างเช่น
ต้นขาได้ไหม
คอก็จะมีเหนียงหนอกอะไรอย่างเงี้ย
ปีกมาร ปีกด้านหลังต้นแขน
ปีกด้านหลังมี น้ำเหลืองตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขาด้านในถูกไหมแล้วก็เข่าด้านในรอบท้องรอบเอวเหล่านี้เป็นต้นแล้วพวกนี้เนี่ยพยายามลดยังไงเนี่ยบางทีน้ำหนักลงแล้วแต่ไขมันตรงส่วนนี้ไม่หายไปนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับใครก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
อ่าฮะ อืม อืม
มีภาวะวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เอารูปมาดู2ปีที่แล้วฉันยังดูไอ้นี่อยู่เลยทำไมช่วงนี้เป็นแบบนี้ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมาย
อ่า
นะก็คือมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของภายในซึ่งเกิดมาจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายการพักผ่อนความเครียดมลพิษมลภาวะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเรามาอย่างช้าๆทีละนิดทีละหน่อยและเริ่มแสดงให้เห็นซึ่งถ้าเกิดเรารู้สึกตัวได้แล้วรีบค้นหาเนี่ยนะ
อืม อืม
แล้วเราเจอก่อน
อืม
มันก็ยังอาจจะกลับไปแก้ไขแล้วก็ทำให้เป็นปกติสมบูรณ์ได้
ครับ ก็แปลว่าถ้าเกิดใครที่มีภาวะต่างๆที่พี่หมอกล่าวคือเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราสามารถจะไปตรวจยังไงหรือว่าจะดูแลยังไงวางแผนยังไงอ่ะ
คือ ถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีปัญหาแบบนี้
อย่างสี่อย่างที่พูดมาเนี่ย
อ๋อลืมไปมีอีกอันหนึ่ง
เออ
คือภาวะลำไส้พัง
เออ ครับ
ลำไส้พังเนี่ยเกิดจากการกินอาหารเร็วๆกินยาลดกรดพร่ำเพรื่อกินอาหารมื้อใหญ่ๆเกิดจากการกินยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะรักษาดูนี่นั่นอยู่บ่อยๆประจำสม่ำเสมอพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีแล้วก็จะเป็นบ่อเกิดให้เกิดเชื้อราในลำไส้
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็เชื้อราในลำไส้ก็จะทำให้เกิดการแพ้นู่นแพ้นั่นระบบภูมิคุ้มกันแปรปรวนหาสาเหตุอะไรไม่เจอไปหาที่ลำไส้นะภาวะแพ้อาหารแฝงพวกนี้อาจจะมีผื่นเรื้อรังมีสิวแพ้ภูมิตัวเองเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียหลังกินอาหารมื้อใหญ่ๆแล้วพุงใหญ่เป้งแล้วอึดอัดทรมานต้องปลดตะขอกางเกงต้องนอนราบ
ครับ อืม อืม
นะแล้วถึงจะดีขึ้นมันจะเป็นหลังมื้อใหญ่ๆแล้วตอนเช้าท้องก็ยุบได้อะไรอย่างนี้นะลักษณะที่เป็นแบบนี้เนี่ยเกิดจากลำไส้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม อืม ครับ
ฉันเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็คุมอาหารออกกำลังไม่ลงเหมือนเดิมละนะคือคนหลายคนเนี่ยคุมอาหารออกกำลังก็เป็นสิ่งที่ดีนะเริ่มสำนึกได้เริ่มรู้สึกผิดนะแล้วก็ปรับพฤติกรรมการทานได้ทันนะออกกำลังกายยังค่อนข้างจะกลับคืนมาก็ถือว่าโชคดีไปแต่สิ่งที่เราเจอคือมากกว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ
60-70% ทำแล้วก็ไม่กลับคืนนะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป้มีความรู้สึกว่าคือสมัยนี้นะคนเราพอเราเริ่มโตขึ้นวัยกลางคนขึ้นก็มี
เออ
activity เยอะ
อืม
มีปาร์ตี้มีงานสังสรรค์มีอะไรเยอะเสร็จแล้วเนี่ยบางคนอย่างออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็ยังไปปาร์ตี้ต่อ
เออ เออ
ใช่ไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จทุ่มหนึ่งสองทุ่มมีนัดหมายรอบดึก
ก็ยังดีได้ออกกำลังกายนะประเด็นคือส่วนใหญ่ไม่ออกเลยแล้วก็ไปต่อเลย
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมากนะพี่หมอบางท่านเนี่ยก็เปลี่ยนไงเพราะว่าดึกก็บริโภคคือกินอีกรอบหนึ่ง
อืม ใช่ อืม เออ
นอกเหนือจากแอลกอฮอล์หรือ drink เนี่ยบางทีเนี่ยก็มีอาหาร
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วอาหารมันก็แปรรูปเยอะพอแปรรูปเยอะมันก็เกิดอาจจะเป็นที่เก็บสารพิษหรือเปล่า
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้เวลาเราไปนั่งร้านอาหารนี่นะเขาก็จะต้องเชียร์ให้เราสั่งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล
เออ ถูกต้อง
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม
อืม น้ำโอ้บางที่นะ
แอลกอฮอล์
มีน้ำเก๊กฮวยหวานฉ่ำเลย
เออน้ำผลไม้น้ำอะไรก็ว่ากันไปนะน้ำผลไม้ปั่นเปิดคืออาหารปกติมันก็มีคาร์โบไฮเดรตมีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้นี่คือปัญหาที่เราเจอ
เออ เออ ก็มันก็เลยสะสม
ใช่
ใช่แล้วมันเกิดเปลี่ยนนะสิ
คือถ้าเกิดสำนึกและรู้สึกตัวได้ทันเนี่ย
อืม
นะก็ยังสามารถแก้ไขได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าการแก้ไขในสภาวะนี้เนี่ยมันจะเป็นการแก้ไขในรูปแบบของศาสตร์
อืม
anti aging เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนก็ต้องยอมรับว่าภาวะอันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บเราไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีอาจจะตรวจแล้วปกติเหมือนเดิม
ครับ อืม
อาจจะมีแค่น้ำตาลนิดหน่อยซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้น้ำตาล110เขาก็ไม่นับว่าเป็นเบาหวานเขาก็ปล่อยไปปล่อยกลับบ้านไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาวะนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะไม่ได้ป่วยก็จริงแต่ว่าถ้าเจ้าตัวเริ่มแก้ไขซะตั้งแต่เนิ่นๆนะด้วยการปรับพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะย้อนกลับคืนไปได้แต่ถ้าปล่อยจนเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า อืม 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 อืม
beta cell เนี่ย beta cell คือเซลล์ของตับอ่อนที่สร้างอินซูลินเนี่ยมันตายไปเกือบ 80% แล้วเมื่อเรา
อืม แล้วถ้าเกิดเป็นดื้อนะ
วินิจฉัยภาวะเบาหวาน
อืม
แต่ในขณะที่น้ำตาลเมื่อกี้
อืม
110 ถึง 125 เนี่ย beta cell เนี่ยยังพอจะฟื้นกลับคืนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะพวกนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นภาวะสัญญาณเตือนในระยะเริ่มต้น ซึ่งถ้าเราตระหนักแล้วเรารู้จักก่อน แล้วเราก็เริ่มแก้ไขให้ถูกทางก่อนนี่นะครับนะมันก็จะทำให้เราได้คุณภาพชีวิตที่ดีกลับมานะซึ่งอย่างที่บอกว่า
ครับ
ในภาวะที่เราพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ในทางการแพทย์ปัจจุบันยังไม่จัดว่าเป็นโรคยกเว้นไอ้ metabolic X syndrome นะ
จำได้พี่หมอเคยเล่าว่าความแตกต่างของในแง่ของ
เออ
20,000 กับ 200,000
ใช่
คือถ้า 20,000 เนี่ยคือรัฐบาลได้ช่วยเหลือเปรียบเสมือนคนที่มีรายได้
อืม
20,000
อืม
แต่ถ้าใครที่มีรายได้ประมาณ 200,000 ถือว่าใช้ชีวิตที่โอเคเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ต่ำกว่า
อืม
20,000 เนี่ยรัฐบาลอาจจะช่วย10,000อาจจะมีรายได้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คื อเขาวินิจฉัยเนี่ยคือมันจะมีเกณฑ์สมมติว่าเกณฑ์ค่าปกติ 20,000 ถึง 200,000 ต่ำกว่า 20,000 จน 20,000 200,000 ปานกลาง
อืม อืม อืม
เราอาจจะยังไม่จนไง
อืม
เราอาจจะเป็นปานกลางแต่ปานกลางที่ประมาณสัก
แต่เราไม่สบายอ่ะ
3-4 หมื่นซึ่ง 3-4 หมื่นคือไม่ได้แบบสบายนะคือยังจนอยู่แต่ว่า
อ่าฮะ ครับ
ในโดยรวมเขาไม่นับว่าจนดังนั้นเนี่ยภาวะอย่างนี้เนี่ยแก้ไขได้ไหมคือถ้าเราแก้ไขให้ร่างกายเรากลับคืนมาที่180,000
อ่าฮะ
190,000 200,000เนี่ย
อันนี้คุณภาพชีวิตดีเลย
เราก็จะดีขึ้นเราก็จะกลับไปมีสมรรถภาพเหมือนกับในอดีตที่เราเคยเป็นนะ
เออ เออ
ดังนั้นนี่คือเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยทั้งสิ้นคำถามคือว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่ใหม่แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านศาสตร์ชะลอวัยในการเข้าไปผสมผสานแล้วก็ค้นคว้าค้นหาซึ่งเราก็มี
ครับ อืม
เคสตัวอย่างของใครต่อใครหลายต่อหลายคน
เยอะนะ อ่าฮะ
ที่เกิดภาวะแบบนี้แล้วก็ได้รับการแก้ไขแล้วย้อนกลับไปนะ
ครับ
แบบเดิมที่เขาควรจะเป็น
จริงๆนะไม่ใช่แค่เรื่องของภาวะทั้ง4คือฮอร์โมนทั้ง4ที่เปลี่ยนหรือว่าภาวะทั้ง4เรื่องราวที่เปลี่ยนคือยังเป็นเรื่องราวของภาวะพวกประจำเดือนหมด menopause หรือว่า
ใช่ เออ
andropause สำหรับคุณผู้ชายหลายท่านเวลาที่เราได้ดูแลมาเนี่ยพอความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับการดูแลหรือว่าฮอร์โมนบำบัดเนี่ยกลับมามีเขาเรียกว่า energy มีพลังในตัวเนี่ยเยอะหลายท่านเลยบอกเลยว่าอย่างที่แบบบางทีเนี่ยอยากจะนอนอยู่บ้านไม่อยากไปไหนลูกชวนไปทานข้าวนอกบ้านก็ไม่อยากไป
อืม เออ
แต่หลังจากที่เราได้ดูแลกันไปเนี่ยระยะเวลาประมาณ 3 4 5 6 เดือนขึ้นเป็นปีขึ้นเนี่ย
อืม
ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและสิ่งที่สำคัญคือคนรอบข้างเนี่ยเห็นไปด้วยกับความเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อคุณแม่
เออ
นะครับที่ชาร์ปหรือว่ามีแบบว่าพลัง energy มากขึ้น
อืม เออ
ฉะนั้นในเรื่องราวของภาวะฮอร์โมนนะท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากและเป็นเรื่องราวต้นเหตุเลยคุณอย่าไปมองปลายเหตุเรื่องราวของ เซลล์ซ่อมเซลล์สเต็มเซลล์อะไรเลย
เออ
คุณมองที่ต้นเหตุก่อนนะ
เดี๋ยวขอตอบคำถามเมื่อกี้ก่อนสรุปคือถ้าเกิดเราสงสัยตรวจได้ไหมตรวจได้แต่เราต้องตรวจหนึ่งอาจจะตรวจภาวะฮอร์โมน
ครับ
ซึ่งการตรวจฮอร์โมนของเราก็จะแปลผลไม่เหมือนกับ ในแพทย์แผนปัจจุบันที่วินิจฉัยโรคนะอันนี้คือวินิจฉัยบกพร่องนะ
ครับ ครับ
สองก็คือถ้าสงสัยลำไส้เราก็อาจจะมีการตรวจภาวะ
อืม
ลำไส้รั่วแพ้อาหารแฝงหรือเชื้อราในลำไส้ ตรวจสารพิษโลหะหนักในเลือดเหล่านี้เป็นต้นนะตรวจสารพิษสารเคมีปนเปื้อนทั้งหลายนะ
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยในการวินิจฉัยถามว่าเมื่อวินิจฉัยออกมาเสร็จปุ๊บการแก้ไขทำยังไงการแก้ไขคือหนึ่ง การบำบัดตั้งแต่การพฤติกรรมการทานอาหารจะทานอะไรอย่างไรการกินอาหารเสริมการนอนการออกกำลังกายการพักผ่อนการกำจัดหรือขจัดปัญหาความเครียดนะการให้ฮอร์โมนชดเชยการแก้ไขซ่อมแซมภาวะของลำไส้การขจัดล้างสารพิษโลหะหนักนี่คือกระบวนการทั้งหมดที่ใช้ในการที่จะกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุที่จริงๆแล้วก็ช่วยให้ไม่ใช่แค่น้ำหนักหรือรูปร่างที่ดูดีขึ้นนะแต่คุณภาพหรือสมรรถภาพชีวิตของเซลล์ต่างๆอาการต่างๆที่เราว่าเมื่อกี้ก็จะต้องดีขึ้นด้วยถ้าต้นเหตุมันถูกแก้ไข
ครับ ครับเมื่อวานไปคุยกับคนไข้ไปบอกว่าคือผู้ชมทางบ้านครับคืออยากเล่านะบอกว่าคือคนหลายคนน่ะ ไม่ว่าใครหลายๆท่านนะครับก็คือทำงานมาสะสมทุกอย่างมาเรียกว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยถ้าถามเรื่องสถาบันการเงินน่ะดีมากเลย
อืม
มีความพร้อมทุกอย่างครอบครัวน่ารักลูกเหลนหลานโหลนทุกอย่างอยู่กันแบบว่าสุขสบายมีความสุขกันน่ะแต่บางทีมันไม่สุขสบายทางกาย
อืม ใช่
ใช่ไหมครับใจไม่ต้องพูดเลยคือใจมันเห็นเยอะแยะตื่นเต้นแต่ว่ากายไปไม่พร้อม
อืม อืมใช่
ทีนี้เนี่ยในเรื่องราวภาวะฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตที่อยู่เสพความสุขของครอบครัวเสพความสุขของสิ่งที่เราได้หามาในอดีตนะครับนี่เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าเป็นคนสูงวัยหรือคนที่ก้าวสู่วัยที่แบบกลางคนที่มีพละกำลังที่จะทำอะไรในชีวิตได้อีกเยอะแยะมากมายเพราะสิ่งต่างๆพวกนี้ยังรอให้ท่านใช้ความสุขอยู่เต็มพิกัดเลยนะครับใครที่สนใจภาวะต่างๆพวกนี้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็นะครับเรายินดีที่จะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
คนที่ช่วยนะครับเป็นผู้ที่ช่วยเหลือท่านนะครับแนะนำในสิ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับสามารถโทร on appointment หรือโทรเขาเรียกว่า นัดหมายล่วงหน้านะครับที่เบอร์ข้างล่างนี้ทั้งหมดนะครับ4เบอร์นะครับในเวลาทำการ
อือฮึ
11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับโทรนัดหมายก่อนนะครับแล้วเข้าไปปรึกษาในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยและย้อนวัยจากภายในสู่ภายนอกในภาวะฮอร์โมนต่างๆครับช่วงนี้ไปเบรกก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับพี่แอลอภาโพสิตต่อครับเพราะว่าผ่านไปแล้วเดือนครึ่งนะครับเกือบ2เดือนแล้วนะ
ใช่
มีความเปลี่ยนแปลงกับพี่แอลดีขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงหน้าครับกับ Anti Aging by หมอมาศครับ